กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง easy boy นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ได้คิดว่าเฮ้ยเราทำ YouTube มานานพอสมควรแล้วน้องๆก็เห็นมาสคอตตัวสีดำและก็พื้นหลังสีฟ้านะครับที่เป็นมาสคอตในช่องของผมนะครับน้องๆคงสงสัยว่าเอ้ยพี่ไปเอามาจากไหนพี่วาดเองหรือเปล่าหรือว่าจุดกำเนิดมันเริ่มต้นมาได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันครับนี่นะครับผมคือจุดกำเนิดของผมนะครับมีโลโก้มากมายเลยนะครับอยู่ในนี้นะแต่โลโก้อันแรกที่ผมใช้ในการทำช่องนะครับผมก็จะมีโลโก้นี้ครับโอ้ยไม่ใช่อันแรกแรกแรกของแรกอีกมันไม่ใช่ภาพนี้นะครับมันเป็นภาพตัวการ์ตูนสีฟ้า ใช่ เดี๋ยวลอง search ดิโอเคฮะผมลองมาค้นหาดูแล้วมันน่าจะมีนะฮะเพราะว่าผมก็พิมพ์แบบนี้นะครับในการค้นหาตอนนั้นนะผมก็เลื่อนดูเลื่อนดูนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเจอไหมนะ มันจะเป็นตัวสีฟ้าๆนะครับผมว่าผมไปดูในคลิปเก่าๆของผมดีกว่าฮะผมเจอแล้วครับทุกคนนี่ครับภาพแรกที่ผมใช้นั่นก็คือภาพนี้นะครับผมหัวสีฟ้าตาสีฟ้าแล้วก็เสื้อสีฟ้านะครับเป็นช่วงแรกๆที่ผมทำช่องนะครับก็จะใช้มาสคอตตัวนี้เนาะซึ่งมันเป็นภาพที่มีลิขสิทธิ์นะครับผมไม่รู้นะว่าใครใช้เยอะไหมมีใครใช้บ้างผมไม่รู้นะผมเอามาใช้เพราะว่าตอนนั้นผู้ติดตามผมยังไม่เยอะนะครับผมหลังจากที่ผมใช้มาสคอตตัวนั้นแล้วนะครับผมก็เถิบขึ้นมาหามาสคอตที่มันจะสามารถเป็นตัวของผมได้นั่นก็คือการใส่เสื้อฮู้ดนั่นเองนะครับผมก็ได้เจ้าตัวนี้มาครับผม ผมไม่รู้นะว่ามันชื่ออะไรนะฮะแต่ว่ามันมีหูแมวผมชอบหูแมวมากแล้วก็มีเสื้อฮู้ดนะครับผมสีดำนะแล้วก็มีสายสีขาวนะครับผม ทุกคนเริ่มคุ้นๆแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยมันมาจากไหนมาสคอตของผมมันมาจากรูปแบบไหนก็มาจากนี้นะครับผมเปลี่ยนจากตาสีเหลืองนะครับผมเป็นตาสีฟ้านะครับผมแล้วก็ใส่ผ้าปิดปากให้ด้วยนะครับเพื่อความเป็นเอกลักษณ์นะครับผมช่วงนั้นนะครับผมเป็นช่องที่สปอยหนังแบบวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยสปอยพวกแบบการ์ตูนอะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับผมขอโทษจริงๆเพราะว่ามันผิดกฎหมายจริงๆนะครับผมเดี๋ยวนี้เขากำลังทำการจับกุมช่องสปอยอยู่นะครับก็ขอโทษจริงๆครับมันผิดจริงๆผมทำไม่ได้จริงนะครับผมก็ใช้มาสคอตตัวนี้ก็ประมาณสักครึ่งปีนะครับ6 เดือนกว่านะครับผมก็ใช้มาครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยนแปลงช่องครั้งใหม่นะครับผมนั่นก็คือการใช้มาสคอตตัวสีนี้ครับผมเป็นมาสคอตตัวเดียวกันเลยที่นำมาใช้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เปลี่ยนตาสีฟ้าใส่หนวดแมวในแมสด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น hood นี่ก็เหมือนเดิมนะครับผมแล้วทุกคนคงสงสัยว่าเฮ้ยผมวาดเองหรือเปล่าผมจ้างใครวาดวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับว่าเพจที่วาดมาสคอตของผมนะครับผมตอนนี้เขาน่าจะวาดมาสคอตให้กับคนอื่นอยู่แต่ผมไม่รู้นะว่าหลังจากที่ผมพูดไปแล้วนะครับงานเขาจะเยอะหรือเปล่ามันจะมีผลกระทบอะไรมาจากเขาหรือเปล่าเขาอยากให้ลบคลิปนี้ผมสามารถลบได้นะครับผมยอมลบเลยนะเพราะว่าวันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวของมาสคอตของผมว่าใครเป็นคนวาดนะครับผมวาดเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่ทางเพจเขาจะอันนี้เลยอันนี้ผมไม่ได้โฆษณานะครับผมชอบตัวการ์ตูนเขาจริงๆคือผมสั่งไป2รอบนะครับผมนั่นก็คือมีตัวนี้แหละตัว easy boy นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งของ เฟกซีนะครับผมอันนี้เป็นตัวเต็มๆเลยเนาะ นี่นะฮะนี่นะครับเป็นตัวสีแดงนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะฮะคือเขาวาดได้น่ารักมากผมไม่รู้นะว่าคนวาดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะผมยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครนะครับผมแต่การดีลงานก็ถือว่าอยู่ในราคาที่สามารถจับต้องได้ทุกคนนะครับใครอยากได้มาสคอตสวยๆไปที่เพจนี้เลยครับนี่นะครับผมคือเพจที่วาดมาสคอตให้ผมนะฮะ SkyKung Shop ดูตัวการ์ตูนเขาสิแบบสวยมากอ่ะคือดูเขาวาดตัวการ์ตูนได้แบบน่ารักมากนะฮะก็จะมีตัวการ์ตูนมากมายนะครับผมโอ้โหดูนะฮะวาดได้ใครบ้างเนี่ย วาดเยอะเลยนะฮะอันนี้ก็ของผมสั่งไปเรามาดูรูปภาพกันดีกว่าได้ว่าเขาวาดแบบไหนกันบ้างนะฮะอู้ว้าวตัวนี้นะฮะผมเป็นของ เลสนานะครับแล้วก็จะมีแบบโอ้โหมากมายเลยนะครับผมดูนี่สิแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะนี่ใครอยากได้แนว freefire นะครับผมสามารถสั่งได้นะฮะว้าวผมไม่รู้นะว่าถ้าลงไปแล้วนะครับงานเขาจะเยอะหรือเปล่าหรือว่าเขาจะแบบอันนี้หรือเปล่านะผมลบได้นะฮะนี่เสื้อแจ็คเก็ตเหมือนผมเลยหัวสีฟ้าแต่ว่าหูแมวสวยกว่านะครับผม <laughs> โอเคโอ้โหก็ น่าจะจับต้องได้นะครับนี่ไงนี่นะฮะนี่คือมาสคอตนะครับผมตัวแรกที่ผมให้เขาวาดนะครับคือเขาวาดมาแบบน่ารักมากแล้วก็ผมก็เลยบอกว่าเอาเลยไม่เป็นไรนะครับผมคือมันน่ารักอยู่แล้วอ่ะเขาวาดยังไงมันก็น่ารักอยู่แล้วแต่ผมต้องคงความเป็น character ของผมนั่นก็คือใส่แมสสีดำนะครับผมผมสีเทาแล้วก็มีหูแมวผมชอบตรงหูแมวมากเขาวาดได้น่ารักแบบน่าหยิกมากอะ <laughs> แจ็คเก็ตนะครับผม รายละเอียดอย่างดีเลยนะฮะก็จะมีช่องต่างๆที่มาให้วาดนะครับผมก็น่ารักกันเลยทีเดียวนะครับตอนที่ผมมาเจอเพจเนี่ยผม search เข้าไปใน YouTube นะครับว่ารับทำมาสคอตนะครับผมอยากจะได้มาสคอตที่มันเป็นของตัวเองมากกว่าจะไม่ได้โดนลิขสิทธิ์ของภาพผมก็ได้ไปเจอกับเพจนี้นะครับซึ่งผมเจอกับหลายเพจมากแต่ผมก็เลยไปเจอเพจนี้ครับผมคือเพจนี้เขาดีมากเขาตอบแชทได้เร็วมากๆนะครับผมแล้วก็ดูภาพแต่ละภาพโอ้โหสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะเหมือนตอนนี้มาโปรโมทให้เขา <laughs> แต่มันก็น่ารักจริงๆนี่นะฮะ rate ราคานะครับผมคือตามนี้เลยนะครับผมคือเราต้องโอนไปก่อนนะครับถึงจะสามารถจองคิวให้เราได้นะครับผมรับเฉพาะ True Wallet เท่านั้นคือผมบอกเลยว่าเพจนี้ไม่มีโกงแน่นอนเพราะว่าผมสั่งไปทั้ง2ครั้งเลยนะครับผมถือว่างานดีใช้ได้นะครับผมครึ่งตัวก็200 Wallet นะครับผมเต็มตัวก็250 Wallet นะครับผมเพราะว่า200กว่าบาทเนี่ยเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะครับผมกับมาสคอตที่น่ารักอย่างนี้นะครับใครอยากได้มาสคอตไปทำโลโก้ช่องทำปกช่องทำโปรไฟล์ช่องก็สามารถทำได้นะครับผมสามารถมาซื้อที่นี่ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพจสกายคุงด้วยนะครับผมที่ทำให้มีมาสคอตที่น้องๆจำได้แล้วก็เอาไปทำเป็นมีมเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครอยากอุดหนุนก็สามารถมากดไลค์นะครับผมแล้วก็ทำการดิวงานหรือว่าดิวอะไรกับเขาเลยนะครับแต่ถ้ามันเกิดผลกระทบอะไรกับเขาเขาอยากจะให้ลบคลิปนี้เพราะว่าเขารับงานไม่ทันก็ไม่เป็นไร นะครับผมเดี๋ยวผมจะลบให้นะแต่ว่าก็จะโปรโมทให้อยู่ดีแหละแบบชอบมากคือตูนน่ารักมากก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ย้อนรอยมาสคอตนะครับว่ามันมาจากไหนใครเป็นคนวาดเพจไหนเป็นคนวาดคือเพจนี้เลยนะครับผมเขามีช่อง YouTube ด้วยนะโอ้โหคนผู้ติดตาม 2,000 กว่าคนว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะคือเขาวาดมาสคอตได้ดีมากเลยนะครับคลิปที่ลงล่าสุด1 ปีที่แล้วนะฮะเขาน่าจะมีเวลาว่างมาทำช่องนะครับแต่ว่านี่แหละผม search มาเจอแบบเนี้ยคือแบบน่ารักมากไหนดูวิธีการวาดเขาสินี่นะฮะคือวิธีการวาดของเขานะครับผมเขาใช้โทรศัพท์วาดนะฮะแต่ว่าเขาวาดดีมากเลยนะนี่ดู น่ารักมาก คือเขาต้องตั้งใจวาดจริงอะดู ก็จะมีสรุปงานให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับว่า เป็นยังไงนะฮะโอ้โห นี่นะฮะวิธีการวาดนะครับผมเขาก็บอกมาหมดเลยนะครับชื่อ YouTube นะครับผมคือ SkyKung นะครับผมถือว่า ดีๆตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากได้มาสคอตน่ารักน่ารักนะครับเราไปดูคลิปแรกเขาดีกว่าไหมวาดมาสคอตเฮ้ยเขาเริ่มจากการ draft งานนะฮะ draft มาจากกระดาษที่เขาวาดนะครับผมหรือว่าจากกระดาษคนอื่นก็ไม่รู้นะฮะโอ้นี่นะจะได้มาสคอตแบบนี้คือทุกคนอ่ะสามารถวาดมาสคอตได้เพียงเราฝึกฝนนะครับพยายามฝึกฝนโชว์วิธีการวาดเลยนะว่าเป็นยังไงนะฮะ อู้น่ารักมากจัด โอเคครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย